สวัสดีค่ะ ดูดวงรายวันกับแม่หมอติ่งน้อยนะคะ ดวงคนเกิดทั้ง เจ็ด วันค่ะ คลิปนี้ดวงประจำวันอังคารที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การงานการเงินความรักและเรื่องของสุขภาพนะคะ มีเลขนำโชคจากหน้าไพ่แสงสุขค่ะ คุณนำไปปรับใช้กันได้ แล้วก็ยังมีคำแนะนำจากไพ่ทาโร่ด้วยนะคะ ยังเป็นการเปิดไพ่โดยรวมอยู่ไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะ ขอให้รับชมเป็นแนวทางเท่านั้นค่ะ สีมงคลวันอังคารนี้ใครที่ต้องการเสริมดวงเรื่องความรักใช้สีแดงค่ะ ยกเว้นคนเกิดวันจันทร์ เสริมดวงเรื่องของการงานใช้ดำกับม่วง คนเกิดวันศุกร์หลีกเลี่ยงสีดำ คนเกิดวันพฤหัสบดีหลีกเลี่ยงสีม่วง การเงินโชคลาภใช้สีส้มค่ะ วันนี้หลีกเลี่ยงเหลืองกับขาวนะคะ เริ่มกันค่ะ คนเกิดวันอาทิตย์ หกหกค่ะ หกหนึ่ง เลขแปด การงานนะคะสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์วันนี้ทำงานอย่างมีความสุขสบายใจค่ะนะไม่มีเรื่องให้เดือดร้อนใจเลยนะคะ แทบจะไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ตัวคุณเองเรียกว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าเราวางแผนมาดีแล้วนะคะเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันรันไปได้เองโดยที่คุณแค่ก็ตามน้ำไปนะคะ ตามน้ำไปนะใดๆก็ตามแต่ได้ทำงานที่รักได้ทำงานที่ชอบนะคะ เอาเป็นว่าวันนี้สบายๆเลย คนที่ทำธุรกิจนะคะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทางธุรกิจทางน้ำนะคะธุรกิจเดินทางท่องเที่ยวพวกนี้นะคะถือว่าโดดเด่นมากกว่าอาชีพอื่นๆนะคะนะสำคัญคือได้ทำงานที่รักที่ชอบนี่แหละนะส่วนเรื่องของการเงินอาจจะต้องระมัดระวังนะคะ คนเอาเปรียบเรา <coughs> เอาเปรียบเราไม่หวังดีกับเรานะคะทำให้เสียเงินเสียทองจากความประมาทหรือจากการที่ไม่ระวังเงินในกระเป๋าเรานะคะ ต้องระวังด้วยนะเอ่อแต่ว่าการใช้จ่ายปกติไม่มีปัญหานะคะ ระวังคนโกงก็พอหรือคนทำอะไรลับหลังเรา เรื่องของความรักไม่เด่นค่ะ คนโสดนะคะ คนโสดวันอาทิตย์ชีวิตก็มีแต่เพื่อนรอบตัวมีแต่เพื่อนนะเป็นความสัมพันธ์ที่บริสุทธิ์นะคะ ก็ยังไม่ได้เกินกว่านั้นนะคนที่มีแฟนมีคู่นะคะ ก็อาจจะนะต้องเน้นในเรื่องของความเชื่อใจซึ่งกันและกันนะคะ การที่คุณต้องมีระยะห่างหรือจัดลำดับความสำคัญให้ดี อันนี้แฟนอันนี้เพื่อนนะคะ บางทีก็นะคุณสนุกสนานกับเพื่อนกับสังคมของคุณ แต่ว่าเอ๊ะนะแฟนจะไม่สบายใจหรือเปล่าโน่นนี่นั่นต้องต้องดูดีๆด้วยนะคะ แต่ว่าความเข้าอกเข้าใจกันเป็นสิ่งสำคัญ เรื่องของสุขภาพก็ใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังก็พอเรื่องสุขภาพก็ถือว่าดีอยู่นะคะ แต่ว่าถ้าเราประมาทไม่ระวังนะคะ เกี่ยวเรื่องของของมีคมโน่นนี่นั่นพวกนี้นะคะ ก็อาจจะเกิด อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆได้นะคะ มาดูคำแนะนำค่ะจากไพ่ทาโร่นะวันนี้ก็ใจเย็นๆอย่าหัวร้อนนะคะ คือบางทีคุณเองคุณเป็นคนที่คิดเร็วทำเร็วแล้วก็มั่นใจในตัวเองนะคะ มั่นใจว่าฉันทำสิ่งนี้ฉันวางแผนมาดีและฉันต้องจัดการได้พวกนี้อาจจะทำให้เกิดการกระทบกระทั่งได้นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะกับคนรอบข้างหรือแม้กระทั่งกับผู้หลักผู้ใหญ่ต้องระวังมากเป็นพิเศษนะคะ ต่อไปคนเกิดวันจันทร์ หนึ่งสี่ สี่เจ็ด หกศูนย์ วันนี้การงานคนเกิดวันจันทร์นะคะก็สบายๆนะคะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเนาะนะตัวคุณอาจจะให้ความสำคัญคือต้องดูดีๆว่างานที่รักงานที่ชอบกับงานอดิเรกพวกนี้คุณต้องจัดลำดับความสำคัญให้ดีไม่ใช่ว่าเออเนี่ยเนี่ยเราเราชอบทำสิ่งนี้แต่ว่ามันไม่ใช่งานหลักมันไม่ใช่งานประจำพวกนี้เราไปใส่ใจผิดผิดเรื่องอะค่ะก็อาจจะนะเกิดความเรียกว่าเสียหายในอนาคตได้คือถ้าสำหรับวันนี้เองมันไม่ค่อยมีปัญหาหรอกหรือบางท่านอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะเราไม่มีความสุขกับงานที่ทำเราอยากทำในสิ่งที่เรารักเราชอบมากกว่าอาจจะเป็นอารมณ์แบบประมาณนี้นะคะก็ว่ากันไปตามสถานการณ์นะคะท่านที่มีงานเอ่อท่านที่รู้สึกว่าเออไม่พอใจกับงานปัจจุบันบางทีเราอาจจะดึงเอางานที่เรารักงานที่เราชอบหรือเป็นงานอดิเรกเราลองมาทำอย่างจริงจังมาวางแผนอย่างจริงจังอาจจะทำให้เรียกว่าได้งานใหม่ที่ดีขึ้นมาก็ได้นะคะ การเงินอาจจะมีฝืดเคืองเล็กน้อยนะคะมีใช้จ่ายเท่าที่จำเป็นเท่านั้นนะคะฟุ่มเฟือยไม่ได้หรือบางท่านก็เจอสถานการณ์ที่นะผลตอบแทนไม่ได้ตามเป้านะคะบางท่านขายของดีแต่ว่าก็ได้ของที่แบบว่ากำไรน้อยก็เลยเหลือน้อยอะไรประมาณนี้นะก็วางแผนให้รอบคอบกันแล้วกันนะคะมันไม่เด่นเท่าไหร่นะเรียกว่าก็ต้องค่อยเก็บเล็กผสมน้อยไปนะเรื่องของความรักคนโสดวันจันทร์ก็มีแต่เพื่อนนะคะแต่ว่าเพื่อนมีโอกาสพัฒนาได้อยู่คุณลองมองดูคนที่อยู่ข้างๆคุณนะคะคนที่อาจจะยังไม่ยังไม่ได้เกินเพื่อนแต่ว่าเออคอย support คอยช่วยเหลือคอยอยู่ข้างๆเนี่ยมีโอกาสพัฒนานะคะมาทางสายเพื่อนนะรู้จักกันอยู่แล้วนะคะไม่ใช่เคสใหม่ไม่ใช่คนใหม่นะส่วนคนที่มีแฟนมีคู่ก็ต้องคอย support ซึ่งกันและกันนะช่วยกันนะช่วยกันทำมาหากินมีอะไรก็พูดคุยกันนะคะมันเป็นการที่มันจะทำให้ความสัมพันธ์มันแน่นแฟ้นนะคะ เรื่องของสุขภาพค่ะ วันนี้ถือว่าสุขภาพแข็งแรงนะคะคนที่ต้องมีกิจกรรมปีนป่ายอะไรพวกนี้นะคะอาจจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษหน่อยนะคะ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่ค่ะนะวันนี้อาจจะต้องประเมินตัวเองหน่อยนะคะว่าสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราทำบางทีเรามีความมั่นอกมั่นใจที่มากเกินไปนะคะมากเกินสถานการณ์ปัจจุบันมากเกินศักยภาพตัวเองนะคะมันอาจจะทำให้นะมีคนเรียกว่ามีคนไม่พอใจอิจฉาริษยาบางท่านก็ที่มีบริวารก็อาจจะมีปัญหาบริวารดื้อบริวารไม่เชื่อฟังบริวารสร้างปัญหาให้อะไรแบบนี้ก็ดูตามสถานการณ์กันแล้วกันนะคะ ต่อไปคนเกิดวันอังคาร เจ็ดสอง เจ็ดสาม สามเจ็ด การงานนะคะสำหรับคนเกิดวันอังคารนะวันนี้ก็ ถือว่าเป็นวันที่อาจจะเจอปัญหาเฉพาะหน้าบ้างแต่ว่าโชคดีนะคะแล้วว่าคุณเองคุณแก้ไขได้ทุกอย่างไม่มีปัญหาอะไรที่คุณเคลียร์ไม่ได้ที่คุณแก้ไขไม่ได้นะคะเรียกว่าเคลียร์ได้ทุกอย่างทุกประเด็นนะคะเจอทางออกทางแก้อยู่ตลอดเลยนะคะก็สบายใจได้เนาะส่วนการเงินจะเหนื่อยหน่อยหนักหน่อยนะคะวันนี้ภาระค่อนข้างเยอะนะคะต้องทำงานเหนื่อยหนักกว่าจะได้เงินมาแล้วก็นะได้มาก็ต้องภาระที่ต้องใช้จ่ายก็เยอะแต่ว่าก็ยังมีข้อดีตรงที่ว่าด้วยความมั่นคงด้วยศักยภาพของคุณคุณมีศักยภาพในการหาคุณมีศักยภาพในการที่จะใช้จ่ายนะคะดังนั้นก็อาจจะบริหารจัดการให้ดีเราจะได้เหนื่อยน้อยลงหน่อยนะคะ ความรักค่ะคนโสดต้องให้ความสำคัญกับภาพลักษณ์ดูแลตัวเองดีๆเราต้องสวยต้องหล่อกว่านี้เพื่อเพื่อความมั่นใจแล้วก็จะได้โดดเด่นมากขึ้นนะคะ คนที่มีแฟนมีคู่นะคะภาพลักษณ์ก็เป็นสิ่งสำคัญอย่าปล่อยเนื้อปล่อยตัวนะคะดูแลตัวเองดีๆมันมันจะช่วยทำให้ความรักความสัมพันธ์มันแน่นแฟนก็จะรักกันมากยิ่งขึ้นเนาะ เรื่องของสุขภาพนะคะระวังนะคะวันนี้จุดอ่อนคือปวดหลังปวดเข่านะคะก็ดูแลตามอาการค่ะ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่นะคะวันนี้ต้องพยายามสร้างกำลังใจให้ตัวเองหน่อยดึงเอาความมั่นอกมั่นใจ ให้กลับมาเหมือนเดิมนะคะคุณเองคุณเป็นคนเก่งแกร่งนะคะกล้าคิดกล้าทำมีความเป็นผู้นำมีความมั่นใจสูงอีโก้สูงแต่วันนี้อาจจะเจอสถานการณ์ที่ทำให้เรารู้สึกว่าขาดความมั่นใจเหมือนไม่ค่อย top form เท่าไหร่นะคะต้องดึงฟอร์มเก่งของเราออกมานะคะ คนเกิดวันพุธ ห้าศูนย์ สี่สาม แปดสอง การงานคนเกิดวันพุธนะคะวันนี้ก็มีโอกาสนะคะที่จะนะมีโอกาสที่จะได้รับโปรเจกต์พิเศษนะคะโปรเจกต์พิเศษงานงานใหม่นะคะหรือโอกาสในการที่จะได้งานพิเศษมาเพื่อให้ได้ผลตอบแทนที่มากยิ่งกว่าเดิมนะคะมันได้ไพ่เงินนั่นหมายความว่าคุณมีโอกาสที่จะได้เงินมากขึ้นจากงานพิเศษที่เข้ามาแต่อยู่ที่ว่าคุณจะมีศักยภาพที่จะทำได้มากน้อยแค่ไหนนะคะดังนั้นอาจจะ ใช้คำว่าทำให้เต็มกำลังความสามารถและวางแผนดีๆมีโอกาสที่จะ ได้รับโอกาสที่จะได้ร่ำรวยหรือได้มีเงินมากในอนาคตนะคะจากการงานใหม่ๆที่ที่ขอใช้คำว่าจักรวาลมอบให้คุณนะคะ เอ่อเรื่องของการเงินเนี่ยอาจจะเจอสภาวะที่รายจ่ายรัดตัวไปนิดนึงนะคะในขณะเดียวกันรายรับมันมันมันค่อนข้างนิ่งแล้วก็มีข้อจำกัดนะคะคือโอกาสทางการงานน่ะมีอยู่แล้วแต่คุณต้องเขาเรียกว่าคุณต้องอย่าให้มันหลุดมือไปเยอะอย่าให้มันพลาดโอกาสเยอะเพราะว่ารายจ่ายมันเยอะรายจ่ายมันรัดตัวนะดังนั้นต้องบริหารจัดการให้ดีนะคะข้อจำกัดเรื่องการเงินเนี่ยนะอาจจะเป็นไปได้ว่าบางทีงานสำเร็จแต่เงินยังมาไม่ถึงด้วยด้วยระบบด้วยระเบียบด้วยอะไรก็ตามแต่ที่ที่เราทำได้แค่อดทนแล้วก็รอนะคะ เรื่องของความรักค่ะ ความรักไม่เด่นนะคะ คนโสดก็ใช้ชีวิตด้วยกิจกรรมกับครอบครัวกับผู้หลักผู้ใหญ่ทำให้ไม่ได้มีเวลาส่วนตัวที่จะ คือบางท่านก็ไม่มีเวลาหาแฟนนะคะ ความรักของคนที่มีแฟนมีคู่ คนมีแฟนมีคู่นะเอ่อ ประเด็นที่เกี่ยวกับผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ฝ่ายเราหรือผู้ใหญ่ฝ่ายแฟนหรือภาระหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะอาจจะทำให้เราใช้เวลากับกับญาติผู้ใหญ่เราเยอะหรือแฟนใช้เวลากับญาติผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เขาเยอะแล้วก็เวลาที่จะใช้ร่วมกันอาจจะน้อยประมาณนี้แต่ว่าขอบอกว่าไม่ได้ไม่ได้สร้างปัญหานะคะแต่ว่ามันอาจจะทำให้รู้สึกว่าเออ อีกฝ่ายหนึ่งอาจจะมีน้อยใจบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ถ้ามีการสื่อสารกันที่ดีนะคะก็จะมีความเข้าอกเข้าใจกันได้นะคะ คือต้องต้องบริหารจัดการเวลาค่ะคือบางท่านอาดูแลญาติผู้ใหญ่ของเราคือคือจริงมันเป็นหน้าที่มันเป็นสิ่งที่เราทำแล้วเรามีความสุขแล้วมันเป็นหน้าที่ของเราแต่ว่าเราต้องสื่อสารกับคนของเราให้ให้ดีด้วยนะคะ สุขภาพนะคะอาจจะต้องระมัดระวังนะคะเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการเดินตามวัยนะคะต้องบอกว่าตามวัยนะบริหารร่างกายบ้างนะส่วนผู้สูงอายุก็อาจจะมีปวดเข่าหรือเดินไม่สะดวกไม่ถนัดนะคะแล้วก็ระวังคนที่มีโรคประจำตัวเบาหวานความดันไขมันไม่ต้องระวังแบบว่า ปัญหาที่จะตามมาด้วยนะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ แปดห้า สี่หนึ่ง สี่หก การงานนะคะการงานวันนี้อะไรควรทำอะไรไม่ควรทำต้องยึดมั่นในกฎระเบียบนะคะนะกฎระเบียบกติกานะคะทำผิดไม่ได้นะทำผิดนี่โดนจับได้โดนลงโทษแล้วเกิดก่อให้เกิดความเสียหายในเรื่องของการงานด้วยนะคะดังนั้นยึดหลักว่าอย่าทำผิดกฎนะคะในเรื่องของการเงินต้องมีสติในการใช้จ่ายเงินนะคะคือเงินมีใช้จ่ายอยู่แล้วนะคะใช้จ่ายจำเป็นใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะมีแต่ว่ามันปัญหาคือเราเราใช้เงินแบบไม่ไม่ไปไม่เป็นไปตามแผนที่วางเอาไว้ใช้แบบไม่มีสติอยากได้ก็ซื้อนะแล้วก็บางทีซื้อไปแล้วต้องมานั่งนึกว่าเออตกลงฉันทำไมฉันถึงซื้อของสิ่งนี้นะมันเป็นอารมณ์แบบนี้นะคะก็มีวินัยหน่อยเนาะนะส่วนความรักไม่เด่นนะคะคนโสดยังไม่เจอคนที่เข้ากันได้ดีกับเรานะคิดตรงกันคิดเหมือนกันนิสัย คือเจอคนที่บางทีเข้ากันไม่ได้อะค่ะเออ ใช้ชีวิตก็ไม่เหมือนกันแนวคิดไม่เหมือนกันเลยนะคะแต่ไม่ได้หมายความว่าในอนาคตจะพัฒนาไม่ได้นะคะวันนี้ไม่ใช่แต่วันต่อๆไปอาจจะไม่แน่นะคะมันปรับได้นะคะคนเรามันปรับได้อาจจะต้องลองเปิดใจดูก่อนนะคะ ความรักของคนที่มีแฟนมีคู่นะอาจจะมีกระทบกระทั่งบ้างไม่ใช่ทะเลาะเบาะแว้งแบบรุนแรงนะคะแต่ว่าแค่มีความขัดแย้งกันหรืองัดข้อกันในบางเรื่องเพราะว่าความเห็นที่แตกต่างกันนะคะแต่ว่าไม่มีการใช้อารมณ์นะคะแต่ว่ามันอาจจะทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่าเอ๊ะทำไมทำไมไม่ตามใจเราทำไมไม่คิดเหมือนเรามันจะเป็นอารมณ์แบบนี้แต่ไม่ถึงขั้นทะเลาะเบาะแว้งนะคะเราก็อนุอารมณ์อร่วยประนีประนอมไปก่อนก็แล้วกันนะส่วนเรื่องของสุขภาพนะคะก็ระวังพวกของมึนเมานะคะนะอะไรที่มันไม่ดีต่อสุขภาพก็อย่าไปยุ่งเกี่ยวนะคะ คนเกิดวันศุกร์ เจ็ดเจ็ด ห้าสาม สองเก้า การงานคนเกิดวันศุกร์ค่ะ วันนี้ก็ กฎระเบียบนะคะ ก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะ มีโอกาสที่จะหากทำผิดกฎหรือว่านะตามน้ำอะไรไป หรือว่ารู้ว่ามันไม่ใช่แต่ยังไปทำพวกนี้มีโอกาสที่จะโดนจับได้ แล้วก็ก่อให้เกิดความเสียหายหรือเสียผลประโยชน์ได้นะคะ อันนี้คือสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะคะ หรือบางท่านก็อาจจะเจอสถานการณ์ที่โดนจับผิดประมาณนี้นะคะ บางทีเรื่องเล็กๆน้อยๆเราก็รู้แหละว่ามันก็มันก็ไม่ถูกต้องไปทั้งหมด แต่บางทีมันเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่ว่าพอโดนจับผิดแล้วมันก็ทำให้เราเอ่อ เอ่อหลีกไม่พ้นหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบไม่ได้นะคะ ก็พิจารณาดีๆแล้วกันนะ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ ก็เน้นนะคะ ให้ให้เงินได้มาแบบโปร่งใสแบบถูกต้องก็แล้วกันนะคะ อะไรที่มันผิดอะไรที่มันเป็นเทาๆพวกเนี้ยนะคะ มันอาจจะสร้างปัญหาในอนาคตได้นะคะนะ ถ้าเราหากินแบบถูกต้องได้เงินมาแบบโปร่งใสนะคะ ก็ทุกอย่างมันก็จะลงตัวเองนะ ระวังในเรื่องของความโลภด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าเอ่อด้านมืดในจิตใจเรามันเป็นแบบนี้ ฉันก็จะเอ่อแบบนี้มันได้เงินทำดีกว่า มันไม่ถูกเท่าไหร่ มันเทาๆ แต่ว่า เราคงไม่มีใครรู้หรอก ไม่มีใครจับได้นะ ไม่ มันไม่ดีนะคะ แบบนี้ไม่ดีนะคะ เน้นโปร่งใสเนาะ เรื่องการเงินนะคะ ในขณะเดียวกันบางทีเรา เราอาจจะแบบว่าเราโปร่งใสแต่คนอื่นอาจจะไม่ซื่อสัตย์ไม่โปร่งใสกับเราก็ได้ นี่ก็คือสิ่งที่ต้องระวังด้วยนะคะ ความรักค่ะ ความรักไม่เด่นค่ะ คนโสดนะคะ ยังไม่เจอคนที่ที่เข้ากับเราได้นะ คนที่เหมาะสมนะ แต่ว่าก็อาจจะเจอคนที่บางทีแตกต่างกับเราเยอะ หรือบางทีแวบแรกหรือหรือแรกที่รู้จักกันเนี่ย มันเข้ากันไม่ได้เลย แต่ว่าในอนาคตอาจจะปรับเข้าหากันได้นะคะ ลองเรียนรู้กันกันไปก่อนนะคะ ความรักคนมีแฟนมีคู่นะคะ วันนี้อาจจะระวังเรื่องของความการงอนนะ น้อยใจหรือว่าไม่พอใจกันนะคะ อาจจะต้องมีอะไรก็หันหน้ามาคุยกันดีกว่านะคะเราก็ต้องยอมลงให้กันบ้างเนาะ ลดอีโก้ลงหน่อยนะคะ ไม่ใช่ว่าเออฉันถูกเธอผิดประมาณเนี้ย แล้วแฟนเราก็คิดเหมือนกันกับเรานะ มันก็จะยิ่งทำให้แบบว่า อาจจะต่างคนต่างรอ เรารอให้แฟนง้อ แฟนก็รอให้เราง้อ มันเป็นอารมณ์แบบนั้นเนาะ สุขภาพนะคะ สุขภาพก็เอ่อเน้นนะคะ ดูแลสุขภาพร่างกาย คือจริงๆก็แข็งแรงแหละ แต่บางทีด้วย ด้วยการใช้ชีวิตที่อาจจะรู้ว่าไม่ดี แต่ว่ายังทำประมาณนี้ก็อาจจะทำให้ส่งผลเสียต่อสุขภาพได้นะคะ ในภาพรวมนะคะ ต้องบอกว่าในภาพรวม เราต้องรู้ว่าอะไรที่เหมาะสม อะไรที่ควรทำไม่ควรทำคำแนะนำจากไพ่ทาโร่นะคะ วันนี้สถานการณ์รอบด้านอาจจะมีความแปรปรวน คาดเดาได้ยาก มันมีการเปลี่ยนแปลงเข้ามาอยู่เรื่อยๆ มันไม่นิ่งนะคะ เราเองเราต้องปรับตัวให้ได้ ปรับตัวให้ได้ แล้วก็เรียกว่าเน้นก็เรียกว่าอย่าไปทวนน้ำนะคะ เอา เอาเป็นว่าไหลตามน้ำปรับตัวให้ได้กับสถานการณ์ที่มันแปรปรวนที่มันเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาพวกเนี้ยนะคะ ถ้าเราปรับตัวได้เราก็ไปได้นะในวันนี้เนาะ คนเกิดวันเสาร์ เจ็ดหก สามสี่ ห้าห้า การงานคนเกิดวันเสาร์วันนี้ดีมากนะคะนะงานดีงานโดดเด่นนะคะ ความโดดเด่นการได้รับชัยชนะได้บรรลุเป้าหมายที่คุณต้องการ ถ้ามีคู่แข่งคุณก็ชนะนะคะเนี่ยเห็นไหมถือถ้วยทองถือถ้วยรางวัลนะคะเราต้องบอกว่ารางวัลชนะเลิศเลยนะ วันนี้เอาเป็นว่า top form มากๆนะคะนะเรื่องของการเงินค่ะ การเงินอาจจะรายจ่ายภาระรัดตัวไปนิดนึงนะคะ ต้องบริหารจัดการให้ดีนะ อาจจะใช้จ่ายเงินตามใจตัวเองไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ เพราะว่าบางทีไอ้ภาระผูกพันมันเยอะนะ อันนั้นก็ต้องจ่าย อันนี้ก็ต้องซื้อนะคะ เรียกว่ามันอยู่ใน list เยอะแล้วนะคะ แล้วหลบไม่พ้นด้วยนะคะ หรือบางทีอาจจะเป็นภาระในการที่ต้องดูแลคนใกล้ชิดดูแลคนรอบข้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคู่เป็นบริวารอะไรพวกนี้นะคะ ก็ บริหารจัดการให้ดีก็แล้วกัน มีวินัยหน่อยนะคะ เรื่องของความรักค่ะ คนโสดนะคะ ก็เตรียมพร้อมก่อนก็แล้วกันนะคะ ยังไม่เจอคนที่แบบว่าเข้ามาในชีวิตเราแล้วมันจะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นนะคะ อาจจะยิ่งทำให้เรียกว่าสร้างปัญหาให้นะคะ ปล่อยผ่านก่อน คนที่มีแฟนมีคู่นะคะ ก็อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการแสดงออก การแสดงความเห็น การกระทบกระทั่งกันนะคะ จะด้วยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ หรือคือบางทีเราจะรู้สึกเหมือนกับว่า เอ่อเอ๊ะ แฟนทำแบบนี้ แฟนพูดแบบนี้จะกระทบกระทั่งฉันไหมนะ เอ่อ ตีวัวกระทบคาดหรือเปล่า หรืออะไรแบบนี้นะคะ มัน มัน มันจะกระทบกระทั่งกันได้นะคะ ก็ระมัดระวังหน่อยก็แล้วกันเรื่องของการแสดงออกนะคะ สุขภาพนะคะ ก็ เอ่อ อุบัติเหตุเกี่ยวกับของมีคม แต่ว่าเล็กๆน้อยๆนะคะ ให้ความสำคัญหรือเพิ่มความระมัดระวังดีกว่านะคะ คำแนะนำค่ะจากไพ่ทาโร่นะคะ วันนี้ให้กำลังใจตัวเองนะคะ อย่าท้อนะคะ คุณอาจจะเจอสถานการณ์ที่รู้สึกว่า เอ๊ะทำไมคนอื่นนะได้แบบนี้ทำไมคนอื่นมีชีวิตที่ดีโน่นนี่นั่นทำไมเราต้องมาเจอสถานการณ์แบบนี้ทำไมคนอื่นเอ่อไม่เจอเหมือนเราอะไรแบบเนี้ยน้อยเนื้อต่ำใจไม่มีความสุขขาดกำลังใจท้อใจเหนื่อยพวกเนี้ยนะคะ ให้กำลังใจตัวเองแล้วก็มองในแง่ดีก่อน อย่าเพิ่งอย่าไปเปรียบเทียบชีวิตเรากับชีวิตคนอื่น มันจะยิ่งทำให้น้อยเนื้อต่ำใจเนาะ ดวงประจำวันอังคารที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ พรุ่งนี้เจอกันใหม่วันนี้สวัสดีค่ะ